สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านสวัสดีงามๆเป็นรอบที่สองสำหรับวันนี้นะคะแฟนคลับที่รักจ๋านะคะวันนี้สาวเราก็จะมารวบรวมตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นที่สาวดําจะแนะนําแฟนคลับนะคะก็มีหลายวัดหลายที่หลายทางนะคะที่โทรมานะคะรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ สวัสดีจ้าโทรมาจากไหนคะจา,คจ,าจากสุขโขทัยครับผมอ๋อจากจากสุโขทัยนะคะครับ,ค,รบค่ะ,ะมีอะไรคะคะมีอะไรคะที่โทรมาบอกสาวดำจ้า ขับในช่องของสาวดำพารวยเลยค่ะมีความประสงค์อะไรบ้างหลวงตานะคะบอกเลยค่ะทาครับทางหลวงพ่อท่านก็บอกว่าท่านอยากสร้รางอยากสาร้างเดี่ยวที่ตรงปุตตีเนาะท่านก็ยังอยู่ครับเอ่อเรียกอะไรที่ที่ท่านอยู่พระกระสาอยู่ยังยังเป็นอย่นี้อยู่เป็นเป็นอันเป็นเพลิเป็นเพิงอยู่ใช่ไหมคะค่ะ ่าก็คือท่านยังขาดปัจจัยท่านอยากได้กุฏิใช่ไหมคะครับทางกุฏิบางอะไรบางเรื่องของตาลาอะไรเงี้ยตาลารับรอดรับญาติโยมเนาะอ๋อค่ะคือท่านอยากจะให้สาวดำเป็นสะพานบุญให้<ค>ใช่ไหมคะได้ครับจะให้พอดีก็ผมก็คนติดตามของสาวดาอยู่นะครับก็ตามตัวอยู่ทุกคนค่ะ ท่านบอกญาติเดิทางใกล้ๆบ้านเลยไปเขาก็ซื้อกันแตบอย่างว่านะครับบางทีก็หายเยอะไปบางทีก็มีสัญญาเนาะก็เลยอย่างว่านั่นแหละบางทีก็ขายไปอย่างนี้แล้วก็มาเอาใหม่ต่ออโอ้มันไม่ได้เป็นวงกว้างอะเนาะมันก็รับประทานใจมันก็ไม่ได้เพียงพอต่อตรงนี้ยพิจารณาเลยค่ะครับผมก็ลง ก็แสดงว่าท่านฝันแม่นมาหลายงวดแล้วทีนี้เกตนาของหลวงพ่อก็คืออยากจะเผยแผ่ตัวเลขเผื่อญาติโยมไปซื้อถูกก็จะได้มีปัจจัยมาช่วยหลวงปู่ใช่ไหมคะใช่ครับเพราะว่า่อะไรท่านต้องการตรงนั้นไงเพราะว่าค่ะก็ผมก็คือ,อิิตามมมา่อก่อนท่านปฏิบัติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคัะจ้า ทีนี้ก็ตอนนี้ท่านเริ่มดูแต่ว่าตะเพราะความจาเป็นเพราะว่ามากม่นเกินลก็อันตรไงาายคบผมเริ่มดูแลเร่รามาก่อนท่านมก็รู้ขีศัก์ของท่านถึงเ,เงงรับจ็จะมือจ้างนจ้างให้ยุดาย่ยจไม่ได้อะไรเงี้ย่นนี้ต้องรอฟังจากปากของท่านเองอวันข้างหน้า,าไ,ดได้เจอ คโชคดีครับค่ะขอ,ขออนุญ,ญาตตอนนี้คุณอยู่ที่วัดหรือเปล่าคะครับอยู่ที่วัดนะครับผมอยู่ที่วัดแต่ว่าท่านยังไม่ไอ้นี่ยังไม่เปิดอ๋อคือท่านจะให้ค,ใหคือท่านจะให้คุณเนี่ยเป็นคนบอกเจตนาของท่านใช่ไหมคะใช่เพราะท่านไปกดจุดนัดเส้นอลิามรณ์นรสธรรมกับท่านคุยเองคุณคุยไม่ได้อะไรอย่างงี้ผมมีดีมีผิดทางวินัยค่ะค่ะถ้างั้นคุณคุณก็บอกตัวเลขได้เลยนะคะของวัดวันที่สิบหก กันยายนเพื่อเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางค่ะถ้าเกิดว่าหวยออกตัวเลขของท่านนะคะญาติโยมก็ไม่ต้องห่วงกันทุกคนก็สายบุญกันทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวนี้ก็ต้องให้ทางช่อง y t u t u อ่ะช่วยนะครับจะเป็นสะพานบุญให้เจ้าแต่ละช่องแต่ละช่องเป็นสะพานบุญทั้งนั้นนะคะจะบอกเลยค่ะพ้าท่านให้ตัวเลขไหนงวดน,นี้ นี้อะไรนะเจ็ดเก้าเหรอคะงวดน,นี้ท่านฝันแล้วท่านฝันก่านฝันว่าท่านได้ยิงนกไปยิงไก่ยิงไก่พูดเนะฮะยิงไก่ตกลตงมาสองตัวท่านตีว่าไม่หวยข้างบนลงมาข้างล่างก็น่าจะเป็นเจ็ดเก้าแต่ถ้าไม่ใช่เจ็ดเก้าจะเป็นสองเก้าท่านพูดแค่นี้อ๋อค่ะท่านเพราะท่านสินบริสุทธิ์นนะท่านคนไทยท่านมีสุจราค่ะ ท่านท่านพูดแต่ว่าไม่รียดท่านจะมาพูดต่อหน้าต่อตาประชาชนท่านไม่กล้าพูดเลยค่ะค่ะเป็นสายบางทีได้ผมเคยบอกไปแล้วว่าบอ,อกกับสาวดำดีไหมหลวงพ่ออะไรท่านไม่อยากกัาท่านไม่ต้องการอะไรงนี้ค่ะหรือว่าอยาโยมจะแบบอะไรอย่ะบางทีเพราะท่านท่านก็รู้กฎหมายพระดีเนาะจ้ากข็ขอขออนุญาตถามชื่อวัดหน่อยค่ะชื่อวัดอะไรคะ,ะวัดไผ่จางกลายครับ ไ่ S <S ช้างพลายเหรอคะจ้าจ้าจ้ก็เป็นอันว่าท่านให้มาเจ็ดเก้าแล้วก็สองเก้าถ้ามาเบิ้ลก็จะมาเก้าเก้ารวมแล้วให้ให้มาสามหางเนาะครับให้สหางครับค่ะขอบคุณมากคะ่ะเดี๋ยวสาวดําก็จะอบอกแฟนคลับนะคะแฟนคลับที่ฟังช่องสาวดําพาร,รวยช่องพอทีวีคอมโบช่องดําม,มหาเสน่ห์ชแนลสองสามช่องทางนะคะ ฝากบอกแฟนคลับฝากบอกค่ะค่ะไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ารมากค่ะพอดีพอดี่าหลังกับของเรานะครับหลวงพ่อฝากต่อไว้ท่านบอกว่าถ้ามีถ้ามีผลวัฒนาต่อกันก็ยังไงก็นีมีบนรอะเค่ะคขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากจ้าที่กรุณานะคะฝากฝากกราบขอบพระคุณท่านหลวงพ่อด้วยนะคะค่ะ แฟนกลับที่แรกจาก,ก็ได้ยินแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะสําหรับแฟนกลับจดเอาไว้นะคะ79 29แล้วก็99นะคะจดไว้ว่าถ้าออกมาใน3ตัวนี้ไม่ว่าจะออกตัวไหนเนาะไม่ว่าจะท่านถูกรัตเตอรี่หรือว่าท่านถูกบนล่างอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือเป็นน้ําใจนะคะสาวดำก็เป็นสะพานบุญให้กับทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนี้ท,ทุกช่องนะคะสำหรับหลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านมีนิมิตท,ที่แม่นๆนะคะหรือว่าท่านมีตัวโชคลาภเลขโชคลาภคือเป็นเพียงแนวทางกันน้นะคะทุกวัดทุกสถานที่นะคะทุกอาจารย์นะคะท่านก็จะให้พวกเราเอาไปเป็นแนวทางนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเมื่อกี้นี้ท่านก็โทรมาจาก สุขโขไทยสนูกดีสุขโขไทยนะคะท่านบอกมาแล้วตัวเลขชัดเจนนะคะแฟนคลับจะรักจ๋านะคะก็จดเอาไว้ไปเสี่ยงกันนะคะแล้วก็สาวดําก็มีเรื่องจะมาบอกแฟนคลับอีกนะคะ,ะแม่สมุดปราการนะคะแม่สมุดปราการนะคะท่านให้ตัวเลขมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะแม่ไปเอาจากแม่ไปเอาสูตร สูตรเก่าๆตั้งแต่สมัยที่ท่านทําถูก19บเก้างวดติดกันนะคะเลขของแม่สมุดปราการนะคะที่ท่านให้มาเนี่ยนะคะสามสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสามแปดห้าของแม่สมุดปราการนะคะแล้วก็เน้นเลยก็คือสี่หนึ่งนะคะแล้วก็คือท่านให้หนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดห้าห้าแปดแต่เน้นสี่หนึ่งนะคะแล้วก็ แล้วก็เลขล่างนะคะเลขล่างท่านให้มา48 84 24 42 85แล้วก็68นะคะเลขล่างท่านให้มาเนี่ยเน้นวงกลมตัวสีแดงเลยก็คือเน้นล่าง48เน้นบน41สามตัวเน้น341นะคะสำหรับสำหรับอของแม่สมุดปราการท่านฟันธงให้เลยนะคะอันนี้ท่าน สาวดาดูวันที่ก่อนโอ้ยแม่ให้มาตั้งแต่วันไหนเนาะ you สาวดาก็ไม่เคยได้ดูเลยเพราะว่าท่านให้มาเจ้าก่อ,อนให้แล้วก็แล้วสาวดําก็ไม่เคยได้ดูลายท่านนะคะนะคะอันนี้แม่สม,มุดประการท่านให้มาโอ้ท่านลายให้มาตั้งแต่วันที่ลายส่งมาตั้งแต่วันที่สิบสามใช่ไหมลูกเนี่ยเนาะสิบลิตนี่เนาะลายแม่ลายให้สาวดามาตั้งแต่วันที่สิบสามนะคะแต่สาวดําไม่ได้อ่านลายท่านนะคะ ท่านให้มานะคะแม่สมุทรปราการเขียนนะคะจดไว้3 4มสี่หนึ่แล้วก็3ามแปดเออสามแปหามีสามหางเท่านั้นนะคะท่านเอาสูตรเก่าสูตรตั้งแต่สมัยท่านทําเข้า19บเงวดติดกันน่ะท่านทิ้งไปเลยนะคะแล้วที่ของท่านก็ไม่ถูกมา3าสี่งวดแล้วของแม่สมุดประการท่านก็ไปนค้นมา แล้วก็มาทำมาทําดูแล้วก็เลยส่งมาให้สาวดำมาที่สิบสามนะไม่ได้ดูนะคะตัวเต็งของแม่ก็คือสี่หนึ่งนะคะเลขบนท่านให้มาแค่สหางนะคะก็คือสี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดห้าห้าแปดัวเองให้แม่นี่อยู่ในระบียงเองนะคะต้นเน้นสี่หนึ่งะคะเลขล่างให้มาสี่แปดแปดสี่สองสี่สี่สองแล้วก็แปดห้าหแปด แต่ท่านเน้นล่าง48เท่านั้นนะคะของแม่สมุดปราการนะคะยังให้ดูก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันติด A, ไอ้นี่น้อติดไอ้อะไรเนี่ยติดไอ้โอเคจ่าแฟนค่ะที่รักจ๋าอ่าผ่านไปนะคะเจนี้มาของพ่อขอบมาของมาของปู่สมบัตินะคะปู่สมบัติให้มานะคะปู่สมบัติให้มานะคะปู่สมบัติให้มาก็คือ7 4 1 นะคะเจ็ดสี่หนึ่งนะคะปู่สมบัติให้มาอ่านะครับชื่อปู่สมบัตินะคะค่ะให้มาเจ็ดสี่หนึ่งค่ะอันนี้รวมเลยนะคะสาวดําก็จะเอากับหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อแล้วก็นี่นะคะอ้าแล้วก็อีกวัดหนึ่งนะคะอันนี้รวมเลยะคะ่ะอีกวัดหนึ่งนะคะซึ่ง อีกบัตรหนึ่งให้มาสี่เอาเอาตัวขอโทษจะ้ะให้มาหนึ่งสี่หกหนึ่งหกสี่สองตัวให้หกสี่สี่หกเท่านั้นค่ะอ่าหลวงพ่อท่านต้องการอยากจะทำกุฏิเล็กๆสักหลังหนึ่งนะคะเดี๋ยวนะคะสาวดำอ่านก่อนนะคะอ่านก่อน,นะคะ่ะตัวเลขสาวดำเขียนไว้แล้วนะคะท่านเขียนให้มาอย่างนั้นนะคะ เียนให้มาอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าอยู่ในไลน์สาวดําคิดไปคิดมาเอ๊หรือจะเป็นที่สาวดําฝันว่าเลขอยู่กับสาวดําที่ปู่องค์อาจท่านบอกนะคะแล้วก็บอกว่าให้ไปเอากับพระกับกับปู่เนี่ยนะคะสาวดําก็สังเกตว่าเอ๊มีก็มีพระท่านโทรมาสามสี วงนะ,ะ้ะก็เท่ากับ3าสี่รูปก็คือเท่ากับ3าสวัดนะคะเดี๋ยวสาวดำหาก่อนนะคะแต่พูดถึงใจสาวดำก็ชอบแบบนี้ค่ะชอบให้หางเดียวมาเลยหรือสองหางอย่างมากนะคะทาให้เยอะๆคนดูก็เวียนหัวนะคะอ่าต้นนี่สาวดำก็หานะคะแฟนกลับที่รักทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะเลข พ่อปู่เขียนให้สาวดำนะคะ418แล้วก็8 8 4 4 8เน้นเลยนะคะแล้วก็ปู่ดำที่สาวดำเห็นชัดเจนเลยก็คือ537แล้วก็เห็นตรงคางของท่านอ่ะ5 3 3สนะคะปู่ดำนะคะแล้วก็ปู่องค์อาจท่านให้มาตั้งแต่วันที่ก่อนเพื่อนเลยนะคะ สาวดำก็จำได้ว่าอะไรหนึ่งสามห้านะคะอีกตัวหนึ่งสาวดำจำไม่ได้แล้วก็มีของใหญ่เก้าก็ให้มาอะไรนะคะหนึ่งสามห้าแล้วก็ห้าสามเจ็ดใหญ่เก้านะคะก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะคะแฟนกลับที่รักจา้าเขารวบรวมมาให้นะคะอย่าลืมนะคะของปู่เบิงการค่ะท่านฟันทงมาแล้วอย่าลืมนะคะแปดสี่แปด 8188382ตัวท่านให้ศ4น4 6สสี่ของปู่บึงการกับฟันทงเมื่อเช้านี้นะคะฟันทงเมื่อเช้านี้นะคะ,อะโอ้ยแฟนคลับบอกว่าพี่สาวดามได้ตัวไดซื้อตัวใดท่านว่าเออไยนั่งกับบอกแฟนคลับตามตรงเนาะนั่งซื้อแค่ท่อนั่นล่ะ ือบอกแฟนครับตามตามตรงนะจ้ะนั่งกับเป็นค้นตกไปตัวบานั่งซื้อแต่แต่เลขซื้อเลขซ่องค่ะซื้อเลขซ่องนั่งตามเพราะเศร้าค่ะได้เงินหลายแสนเกือบเป็นเกือบเป็นล้านนั่งก็ได้ครับอันซ่องใหญ่นั่งก็เลยซื้อจะซ่องใหญ่แล้วก็ซื้อของอ่าผู้ซื้อของผู้บึงการผู้ผู้น้อยแล้วก็ผู้ดำ ผู้องอาจค่ะนั่งก็ซื้อซื้อตัวเดียวสองตัวเท่านั้นค่ะแต่ว่าเป็นของกู้น่นแหละตั้งซื้อเปิลเป็นเปลีนสิ้นไหนมาหลายหางกับสามนั่งกัดจีมักเอาตัวใดนั่งจะเอาตัวนั้นเท่านั้นแต่ว่าอันของอันของอันชุดใหญ่อันช่องใหญ่เนาะหมอดตรงไปตรงมานั่งกัดซื้อมัดตัวๆกับมันมีแค่์หาโต๊ะนอกกับนาะเพราะกระตะเบื้องกันเนาะท่านผู้ชมขอทุกท่านโชคดีนะจ๊ะ